ส้มตำอีกแล้วจ้า คนไทยไกลบ้านนะคะ ส้มตำรวมมิตรค่ะ ใส่ทุกอย่างที่มี ใส่ทุกอย่างที่อยากกิน ใส่ทุกอย่างที่รสชาติอร่อย ใส่ทุกอย่างที่แซ่บค่ะ เป็นกะละมังเลยวันนี้ มา เราตั้งตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่จานนะคะ นี่มะม่วง ถั่วค่ะ ถั่วที่ไปเก็บมานะคะ เป็นถั่วม่วงค่ะ กุ้ง แอปเปิ้ล แตง น้ำลายไหลนะ พูดไปก็ยังน้ำลายไหลเลยอะ นี่ โอ้โห แซ่บไหมคะ ดูสีสันเป็นยังไงบ้าง สีสันดูแซ่บไหมคะ หู กล้องไม่โฟกัสนะ เพิ่งจับโฟกัส ขอโทษขออภัย <laughs> ไม่ได้มองเลยจ้ะ มัวแต่ตักใส่ตักใส่นะคะ อ่ะ เราก็จะกินชามโตจานใหญ่กะละมังถังแตกแบบนี้แหละ ก็เสิร์ฟกับอะไรคะ เรามากันในคลิปสั้นๆเนาะ เสิร์ฟกับไข่ ไข่ก็หลายฟองมาก แต่ว่าก็คงจะแบบ เดี๋ยวให้ดูไข่ นี่เลย ไข่จากแม่ไก่ของเราก็แบบนี้ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ คนไทยไกลบ้าน ก็ข้าวนึ่งจ้ะวันนี้ข้าวสวยก็มี มีแกงขี้เหล็กด้วยค่ะ แต่ขอกินข้าวนึ่งกับอันนี้แล้วกันวันนี้ แบบนี้เลยจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ดูสีสันน่ากินมาก ด้วยความหิวค่ะ ออกไปข้างนอก กลับมาก็แบบเกือบเที่ยงข้าวเช้าไม่ได้ทานนะ มันก็เลยหิวมากนะคะ ชิมให้ดูหนึ่งคำเป็นแอปเปิลนะคะ คำแรก เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยว รสชาติถึงใจ กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งเวียดนาม กุ้งไทยไม่มีนะคะ ไม่มีมาขายเลยกุ้งไทยอ่ะมะม่วงค่ะ มะม่วงสเปน หั่นเป็นแบบชิ้นโตๆแบบนี้เลย เพราะว่าเขาเริ่มสุกแล้ว มา ไข่เขียว คุณแม่น้องข้าวก็จะแบบง่ายๆเลยนะ เอาช้อนตีช้อนตักค่ะ เนี่ยแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาช้อนตักเลย นี่ แล้วเรามาดูกันไข่แดงของเราเป็นสีอะไร ก็สีเหลืองนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นไข่เลี้ยงเองเนี่ย ไข่แดงจะเหลืองแบบ เหลืองเข้มอ่ะ ช่วงนี้แม่ไก่ของเรากินแอปเปิลจ้า สตรอเบอรี่หมดแล้ว ลูกเรดเบอร์รี่ก็หมดแล้ว ก็กินแอปเปิล ถ้าเขาได้กิน ลูกเรดเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่นะ ไข่จะเหลืองมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาดู โอ้ นี่ อันนี้ไข่ไม่เหลืองนะคะ แม่ไก่ไข่เขียวไข่ไม่เหลือง ตอนนี้เรามาดู ไม่เหลืองอย่างที่ตั้งใจนะคะ ตอนนี้เรามาดูแม่ไก่ช็อกโกแลต นี่จ้ะ วันนี้ขอทานไข่2ฟอง จะผ่าอย่างนี้ตอนนี้ โอ้โห แบบนี้เลย อันนี้เหลืองแบบนี้เลย นี่ สีต่างกันมาก นี่แสดงว่าแม่ไก่ช็อกโกแลตเนี่ย แย่งกินแอปเปิลได้ดีกว่า แม่ไก่ไข่เขียว ดูนะคะ ดูสีไข่แดง โอ้โห น่าทำฝอยทองมาก สีไข่แดงดู สีแบบนี้เลย ไข่แดงเหลืองต่างกันมากเลย อันนี้แม่ไก่ไข่เขียวค่ะ ส่วนอันนี้แม่ไก่ช็อกโกแลตนะคะ สี ช่วงนี้แม่ไก่กินแอปเปิ้ล แม่ไก่ตัวไหนที่แบบแย่งอาหารได้มากกว่าเพื่อนเนาะ ก็จะได้ไข่ที่มีคุณภาพนะ แม่ไก่ตัวไหนที่แย่งอาหาร ปกติแล้วแม่ไก่ ไข่เขียวเนี่ยก็คือแม่ลายจุดอะ แม่ลายด่างอะค่ะ แม่ไก่ลายด่างอะ เขาจะ นิ่มๆเรียบร้อย ไม่ค่อยแย่งเพื่อนนะคะ ไม่วิ่งตะกุยตะกายตะกามไปหาอาหาร เขาไม่ทำแบบนั้นนะคะ แม่ลายจุดอะ แม่ลายด่างอะค่ะ เขาจะ เดินนิ่มๆ แล้วก็ไปกินทีหลังเพื่อน ให้เพื่อนกินก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกิน กินเสร็จนะ ไข่ก็ไข่ทีหลัง ให้เพื่อนคนอื่นไข่ไปก่อน ตัวเองก็ไข่ทีหลัง ไข่เสร็จนะ เพื่อนก็กระตากกระตากกระตากนะ แม่ไก่ไข่เขียวนี่ ร้องยังไงอะ เลียนแบบไม่ถูกเลย อัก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 ประมาณเนี้ย <laughs> นิ่มมาก นิ่มนวลเรียบร้อยมาก โอ้โหยังกับแม่ชีออกจากวัดประมาณเนี้ยอัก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 แบบว่าเออฉันไข่เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตัวอื่นนี่โอ้โห3บ้าน7ฟาร์มนะคะ ได้ยินหมด แต่แม่ไก่ไข่เขียวนี่แม่ด่างเนี่ยค่ะ มีแม่ไก่ไข่เขียว3ตัว แม่ลายด่างเนี่ยนิ่มนวลเรียบร้อยที่สุด ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือตัวดำสร้อยคอสีขาวเนี่ยนะคะ ไม่ร้องเลย อันนี้เรียบร้อยกว่า <laughs> ไม่ว่าจะเป็น ไข่เศษอะไรก็ไม่ร้อง จะร้องตอนไหน ร้องตอนที่คนมาเอาไข่นะคะ <laughs> ร้องตอนตกใจค่ะ ส่วน แม่ไก่สีขาวก็ร้องบ้าง ไม่ร้องบ้างนะคะ บางครั้งเขาก็เดินมานิ่มๆ บางครั้งเขาก็ร้อง ก็ไม่เหมือนกับ แม่ไก่ไข่ช็อกโกแลตนี่ โอ้โห อันนั้นน่ะ 3บ้าน7ฟาร์มที่บอกนะคะ ร้องดังดัง อ่ะ นี่เห็นไหมคะ ไข่ สีสัน แตกต่างกันเนาะ สาเหตุที่แตกต่างกันนี่ก็เนี่ยค่ะ แม่ไก่ไข่เขียวนะ ไข่เรียบร้อย กินช้า กินละเลียดละเมียดละไมนะคะ ส่วนแม่ไก่ ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ อันนี้คือแย่งกินนะคะ คุ้ยเขี่ยแล้วก็ กินไวนะคะ ก็ได้อาหารดีกว่าเพื่อนค่ะ ไข่จึงมี คุณภาพแตกต่างกัน มีสีทองแบบสีเหลืองทองเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย มีอยู่ดีมีแรงมีความสุขนะคะ